ดีรอบดึกนี่ก็ประมาณ 4 ทุ่มหน่อยๆนะ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อน คือจริงๆแล้ววันนี้ผมก็ต้องการที่จะ มา format นะครับคือจะทำจริงๆแล้วจะซื้อ แฟลชไดรฟ์แฟลชไดรฟ์คือขนาด256 หรือว่า 256 256 กิกนะครับ แต่ทีนี้พอคิดไปคิดมา เฮ้ย ถ้าทำแฟลชไดรฟ์เนี่ย ราคาแฟลชไดรฟ์ก็จะสูงขึ้นเนาะส่วนหนึ่ง ผมก็ทีนี้ตัวผมเองเนี่ย มีฮาร์ดดิสก์อยู่แล้ว เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย ผมซื้อไอ้ตัวนี้มา เขาไม่ได้ให้อะไรนะ ไม่ให้ตัวซื้อเครื่องนี้มาเนาะเขาให้เข้ามาแค่สาย2กิกนะ สาย2กิกเฉพาะในตัวเครื่องนะ ผมก็เลยว่า เออ ถ้าซื้อมาแล้ว ใช้32กิกอะผมเมื่อคืนไม่ใช่เมื่อตอนบ่ายๆเนี่ยผมโหลดเกมเกมหนึ่ง เกม Tekken นะ เล่นไม่ได้อะไม่ใช่เล่นไม่ได้หรอกผมมันในตัวเครื่องมันอะมีอยู่แล้วนะ ผมก็เลยว่าเออทีแรกว่าจะเปิดคอมคอมก็ มันช้าๆหน่วงๆส่วนหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรขึ้นเนาะผมก็เลยว่าจะมาลงเกมผ่านในตัวนี้แทนแล้วกัน ก็เลยมาเปิดตัวนี้แทนตัวนี้ผมลงไว้2ระบบนะ ก็ดีหน่อยตรงที่ เราสามารถเคลียร์ไฟล์เองได้เลย นี่ก็ Windows ผมเอง เปิด ตัวจอยอยู่นี่ ผมเปิดเมาส์ได้เลย ก็เลยว่า เลยมาใช้บน Steam แล้วกัน Steam ตัวนี้ผมลงไว้สองระบบพอดีนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมปิด อันตี้ไวรัสตอนนี้เดี๋ยวเวลาผมไม่ได้ตั้งไว้ ดูเวลาสักครู่หนึ่ง ปิดอันตี้ไวรัสก่อนอย่างแรกเลย คือมันก็คือ PC นี่แหละนะถ้าเรา เล่นเป็น แต่ผมไม่ถนัดนะครับพูดตรงว่าผมไม่ถนัดที่จะเอาแป้นขึ้นมานะ ผมเลยเอาแป้นตัวของผมเองเลย ตัวนี้ก็ อันตี้ไวรัส ตั้งเวลากัน ตอนนี้เวลา 4 ทุ่ม 10 นาทีนะ จริงๆตัวนี้คือถ้าจอยมันก็เนี่ยเห็นปะจอยมันขึ้นมาเลย ก็คือเราสามารถใช้จอยตรงนี้ได้ แต่ผมไม่ใช้ เพราะว่าผมต้องการวันนี้มี ต้องการไอ้ทำโฟลเดอร์อย่างเดียว เปิดแฟลชไดรฟ์ขึ้นมา โอเค ตัวนี้สังเกตดูฝั่งนี้ผมก็ นี่ลงไว้หลายอย่างเลย ตัวนี้ก็ต้องการเอาแค่โฟลเดอร์ตัวนี้มา ปึ๊บ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา โฟลเดอร์ไฟล์ นี่เป็น Windows 11 นะ อันนี้ก็ โอเค เรียบร้อย อันนี้ก็คือ ที่เอามานี่ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเอาไว้แปลงไฟล์ของ Play 1ให้มาเป็นไอ้นั่น คือลง ของ Play 1ให้กลายเป็น จะบอกไงดี Play 1ให้กลายเป็นไอ แบบให้มันใช้งานได้อย่างนี้แล้วกัน อันนี้ก็คือแปลงไฟล์ให้เป็น 32 นะครับ แต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมได้โฟลเดอร์มาละ โอเค ปิดตัวนี้ต่อปึ๊บ ทีนี้เราก็จะมาดูแล้วว่าลูกไหนที่เราไม่ได้ใช้นะ แปลงเป็นไฟล์ 32 ก็ใช้งานได้เลยนะปึ๊บ เช็คก่อน เพราะว่ามันจะมี ผมมี คือเราไม่รู้ว่าเรามีโฟลเดอร์ตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้ ดูก่อน เช็คก่อน เราก็จะได้เขียนไปแล้ว Wii U คือไฟล์ตัวนั้นก็เอาไว้ใช้เฉพาะ Wii U เฉพาะเลย โอเค มายัง ก็คือให้โฟลเดอร์เข้าไปเลย ก็คือให้โฟลเดอร์ Wii U ไปเลย โดยที่ 1 เทผมเก็บไว้นะ เพราะว่ามันจะมีโฟลเดอร์ที่ใช้ของ Steam Deck อยู่แล้ว ปึ๊บ มาไหม มา อันนี้มี Tekken 8 เก็บไว้ก่อนนะ Tekken 8 อันนี้มีอะไรเอ่ย ดูเป็นไฟล์ไป มีอะไรบ้าง มีเป็นอะไรเอ่ย นี่มี God of War ภาค 4 God of War ภาค 4เหรอ เดี๋ยวดูกัน อ๋อ อันนี้ God of War 100 กิก เอ๊ะ 65 กิก 65 กิก ถ้าผมคัดลอกไว้ในตัวนี้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยว God of War God of War ไวไฟดาวน์โหลดได้ไหมเนี่ย ได้มั้ง God of War ภาษาไทยด้วยเสียนี้ อ่ะ คัดลอกตัวนี้เสร็จแล้วผมก็จะแปลงโฟลเดอร์ให้เป็น โอ้โห 13 กิก ยาวเลยคืนนี้ 63 กิก แล้วก็คือตัวเนี้ยผมจะแปลงเป็นแฟลช32 แฟลช32นี่คือโปรแกรมตัวนี้ โปรแกรมที่ผมติดตั้งไว้แล้วก็คือจะแปลงฮาร์ดดิสก์ลูกนี้ให้เป็นแฟลช32 ลูกนี้นะ ที่เขียนว่าพระราม 4 นี่ พอดีไม่ต้องเขียน Wii U เอาเกมไว้ก่อน หลักๆคือขี้เกียจโหลดด้วยส่วนหนึ่งโหลดไว้แล้วก็ทิ้งไว้เลยก็ไม่ต้องมานั่งโหลดอีกรอบหนึ่ง โอเคก็จะประมาณนี้วันนี้มานั่งทำตัวนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวผมเอาไปติดตั้งตัวเครื่องให้ดูว่า format FAT32 ตัว500 กิก ตัวนี้ไฟล์ SD โอเคประมาณนี้นั่งไปก่อน